พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพร้อมด้วยพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและกรรมการบริหารพรรครวมถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพร้อมใจกันเนี่ยแหละค่ะสวมใส่เสื้อสีเหลืองแสดงจุดยืนในการปกป้องและถวายกำลังใจสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีลงพื้นที่แถวเยาวราชแล้วก็ร่วมการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดมังกรกมลาวาสหรือว่าวัดเล่งนายยีด้วยและยังมีการเข้าพิธีถวายโคมประทีปและมีการจุดเทียนณอุโบสถโดยมีพระครูมงคลรัตน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเล่งนายยี่และพระสงฆ์จีนห้ารูปร่วมกันสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ โอกาสนี้ค่ะพลเอกประวิตรก็เลยยังขอให้ประชาชนนั้นมีความสุขทำมาค้าขึ้นร่ำรวยกันทุกคนแล้วก็ขอให้เศรษฐกิจไทยนั้นเจริญเติบโตในทิศทางที่ดีด้วยทุกคนมีความรักใคร่กลมเกลียวกันก้าวข้ามความขัดแย้งและขอให้สถาบันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องคนไทยตลอดไปซึ่งตนแล้วก็พรรคพลังประชารัฐค่ะจะขอเทิดทูนพร้อมกับการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความจงรักภักดีให้คู่ประเทศไทยจนถึงที่สุดนั่นเองคือต้องบอกว่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสในช่วงตรุษจีนได้ไหมจากตรุษจีนมาแล้วก็อันนี้ก็มาเป็นการแสดงพลังแล้วก็มาทักทายชาวเยาวราชด้วยเมื่อวานก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ